ผมก็ยืนยันว่าถ้าเกิดทำ3หรือ4ขั้นตอนนี้จบเนี่ยใบอนุญาตจะออกทั้ง4แห่งเนี่ยได้ดำเนินการจัดการขยะเนี่ยเป็นไปตามหลักวิชาการที่กรมควบคุมมลพิษได้กรุณาแนะนำแล้วนะครับเหลือที่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมเหลือ600,000 600,000เนี่ยเป็นขยะตกค้างปีเก่าตั้งแต่สมัยหลายสิบปี ตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขที่สะสมกันมารวมทั้งมีขยะที่เหลือจาก ตกค้างจากน้ำท่วมเมื่อปี 52 53 ด้วย
อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับในแผนงานที่ทางจังหวัดได้ทำนี่นะครับ คือ ผมว่ามีความชัดเจนคือทั้งระยะสั้น นะครับ มีแผนการระยะสั้นระยะยาว นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีความทันสมัยนะครับ จริงๆ คือได้ทำกันก็มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับ อย่างโรงไฟฟ้านะครับ คงจะไม่ใช่ มีข่าวแล้วเพิ่งมาก่อสร้างหรอก <laughs> ใช่ไหมท่านนายกไพรก็คงมีการก่อสร้างมานานเพียงแต่ว่าก็คงได้โอกาสในการที่จะเดินเครื่องตรงนี้นะครับ ในเรื่องของ Waste to Energy และทางกรมเนี่ยเราก็มองการจัดการเนี่ยเป็นใน3ปัจจัยนะฮะนอกจากปริมาณขยะสะสมแล้วเนี่ยมองว่าการจัดการของจังหวัดเนี่ยจัดการอย่างถูกต้องหรือเปล่า
ไปแล้วก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับก็อย่างที่ท่านที่เรียนนะว่าจะต้องเสียเงินไม่ว่าจะเป็นเงินใครเงินท้องถิ่นเงินรัฐบาลกลางหรือเงินของประเทศนะครับเพราะเราเห็นโรงไฟฟ้าขยะเนี่ย
ต้องขออนุญาตท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับว่าอยู่ในสักอันดับ 8 อันดับ 10 ของประเทศนะครับแล้วหมดไปประมาณ 1.5 ล้านตันครับที่ ทำให้ ที่ท่านได้
2-3 แสนที่เป็นขยะน้ำท่วมอยู่ แล้วก็อยากร้องผ่าน ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและ
ขอบคุณมากครับในส่วนพวกเราทางฝ่าย
ที่เหลือเนี่ยมันไม่ใช่นะมันเหมือนกับมาหลอก
เป็น Waste to Resources นะครับ โดยท่านนายกให้สั่งการให้ รวบรวมนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ
เป็นขยะน้ำท่วมกับขยะรอกำจัดในรายวันหลายประเด็นในการดำเนินการ แล้ว
การศึกษา เกี่ยวกับการกำจัดขยะ
เนี่ยท่านอธิบดีแถลงเมื่อประมาณต้น
อดีตและปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะท่านนายกนิพนธ์บุญยมณี
ก็ต้องรับภาระ บ่อขยะนั้นมีอายุยาวนานมาก แล้วก็สูงมากโชคดีที่ทาง กรมควบ ก็ดูฮะสงขลาเขาก็เราก็จะให้
คาดว่าโรงเผาขยะจะใช้ได้เมื่อไหร่คะ การ